ครับ สวัสดีครับ ผมวิศวกรนะครับของบริษัท V-tech นะครับ ผมนะครับวิศวกรวรรณพงศ์นะครับ วันนี้ผมได้ปั๊มไฮดรอลิกมา1ตัวนะครับ รูปร่างหน้าตาปั๊มไฮดรอลิกก็ประมาณนี้นะครับ เป็นของคาวาซากินะครับ ตัวนี้ เป็นของคาวาซากินะครับ รุ่น K3SP นะครับ 30-110 นะครับ R นะครับขีด3001นะครับ ตัวนี้ บ้านเราก็จะมีใช้อยู่2รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น K3SP นะครับ30 กับ K3SP 36 นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะอยู่ในรถ ขุดเล็กนะครับรถแมคโครเล็กนะครับ ของยี่ห้อ ยันม่านะครับ แล้วก็คูโบต้าเล็กนะครับ ที่มีใช้กันนะครับ ตัวนี้ เรามาดูรูปร่างหน้าตาก่อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ข้างหลังตัวนี้ก็จะต่อเกียร์ท้ายนะครับ ต่อเกียร์ด้วยนะครับ รูปร่างหน้าตาของเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อท้ายอยู่นะครับ ตำแหน่งต่อท้ายก็ต่อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ทางทีมงาน service เรานะครับ หรือปั๊มออกมาดูแล้วนะครับ ตัวนี้ ผลปรากฏว่าที่ทางผู้ใช้งานนะครับ ส่งมา ซ่อมกับเรานะครับ สาเหตุมาจาก ปั๊มไม่มีแรงนะครับ แล้วก็ pressure swing นะครับ แล้วก็ร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้ สามอาการเลยนะครับ ทางทีมงานเรานะครับรื้อออกมาดูแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า ตำแหน่งที่เสียนะครับ ก็จะเป็นตัวจานเอียงนะครับ จานเอียงรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จานเอียงข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่จานเอียงสึกหรอนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ เป็นรอยหมดแล้วนะครับ เป็นรอยหมดแล้ว ทำให้ตัว shuttle bearing นะครับ แล้วก็ตัวแผ่นทองเหลืองนะครับ ที่ สัมผัสอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เกิดอาการมันไม่ได้ระยะมันแล้วครับ แล้วก็พอไม่ได้ระยะนะครับ ก็เลยทำให้น้ำมัน leak นะครับ พอน้ำมัน leak ก็ทำให้ ปั๊มตัวนี้ไม่สามารถทำแรงดันได้ แล้วก็ปรับ pressure ได้นั่นเองนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ทางบริษัทเราก็ทำการสั่งอะไหล่มาเปลี่ยนอยู่นะครับ แล้วก็จะทำการ test นะครับ แล้วก็จะส่งมอบงานให้ลูกค้าแล้วนะครับ ผมก็เลยนำมาทำคลิปวิดีโอก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อทำการ overhaul ปั๊มกับเราไปแล้วนะครับ เปลี่ยน part ปั๊มกับเราไปแล้วนะครับ ก็ควรดูเรื่องของยอยนะครับ ว่าการติดตั้งยอยนะครับ ควรได้ระยะนะครับ แล้วก็ให้ได้ center นะครับ alignment สำคัญนะครับ เพราะผมเคยเจอมาว่า พอติดตั้งปั๊มไปใหม่นะครับ มันพวกตัววาล์วเพจหรือตัวอะไรเงี้ยหรือออกมามันกินไม่เท่ากันนะครับ มันกินข้างเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกรองขาดูดนะครับ ควรเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับ เมื่อทำการติดตั้งปั๊มใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็น้ำมัน hydraulic นะครับ ก็ควรดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะครับ ถ้าเราดูแล3อย่างนี้นะครับ ปั๊ม hydraulic ของเราก็จะใช้งานกับเราไปได้อีกนานเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนสั่งอะไรมาเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็จะ test ส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะครับ ตัวนี้ หากผู้รับชมท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับปั๊มคาวาซากินะครับ ที่ใช้ในงานรถหรือว่างานอุตสาหกรรมนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ทางบริษัทเรายินดีนะครับ ให้บริการนะครับ ตัวนี้ ของเราก็มีอะไหล่เราก็เปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้เกียร์เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ สั่งมาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ก่อนติดตั้งปั๊มทุกครั้งนะครับ ก็ควร เรื่องกรองนะครับ เรื่องยอยนะครับ เรื่องน้ำมันนะครับ ก็สำคัญนะครับ ดูแลกันดีนะครับ แล้วปั๊มของท่านก็จะใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ ในสินค้าตัวต่อๆไปนะครับ แล้วก็ข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ